เคมีดีต่อใจ เข้ม มองตาหวาน อั้ม เพิ่มดีกรีหวาน ลมพัดผ่านดาว ใจบางไปหมดแล้วสำหรับละครโรแมนติกละมุนใจแห่งปี ลมพัดผ่านดาว ช่อง 7 HD ที่มาโอบกอดหัวใจคนดูสาวโสดวัย 30 บวก เติมพลังใจให้ออกเดินทางตามหาความรักอีกครั้ง ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิต หนูดาว โดยนางเอกตัวแม่ อั้ม พัชราภา ฟิลดีเกินจะบรรยาย งานนี้ละครสุดหวาน ลมพัดผ่านดาว เลยเข้าไปนั่งอยู่ในใจคนดูทั่วบ้านทั่วเมือง พากันแบ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชายในฝันและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมหนุ่มในพรหมลิขิตต่างก็มีกองเชียร์เป็นของตัวเองกันหนาแน่น EP ล่าสุดขอเอาใจกองเชียร์ทีมหนุ่มในพรหมลิขิต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมวายุมาไวคารมไวทำคะแนนจีบรุ่นพี่สุดพลัง ครั้นเมื่อ หนูดาว มีอุบัติเหตุฉุกเฉินต้องแอดมิดไปเติมพลังใจและสายน้ำเกลือ วายุ เลยอาสาเฝ้าดูไม่ห่างทำเอา หนูดาว ลืมตาขึ้นมาก็ได้เห็นหน้าเขาเป็นคนแรก จนเสียอาการเขินกันไปมา เพิ่มดีกรีความหวานกันต่อกับฉากโคลสอัพใกล้ชิดเพียงลมหายใจ เข้ม ต้องคลุกกวงในส่งสายตาปิงปิงให้พี่อั้ม ชนิดที่ว่าคนดูต้องฟินจนหยุดหายใจ บอกเลยใครเป็นสายจิ้น EP นี้เสียอาการแน่นอนห้ามพลาดซีนโรแมนติก หวาน 100% ใน ละครอบอุ่นละมุนใจ ลมพัดผ่านดาว คืนนี้เวลา 20.30 ถึง 21.30 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35